เอามาทำน้ำยาสารพัดประโยชน์ครับวันนี้ มะนาว เหลือจากต้นมันเยอะร่วงหมดเลยเก็บกินไม่ทันแล้ว ก็ต้องเตรียมขวดไว้นะ มีเบกกิ้งโซดา มีน้ำสะอาด แล้วก็ผ่าเป็นแบบนี้ ใช้ได้ไปหลายอย่างนะเนี่ย เอาไว้ล้างถ้วยล้างจาน ถูบ้านถูช่อง ซักเสื้อผ้าก็ได้ทำเนี้ยผ่าออก ประมาณพอดีพอดีอะ แล้วก็ยัดใส่ขวด ประมาณนี้ อยู่ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็ใช้ได้แล้ว หั่นเป็นแบบนี้ท่อนเป็นท่อน มะนาวสารพัดประโยชน์ทำได้หลายอย่างครับ ส้มตำ ยำ ก็ประมาณนี้ ชิ้นฝ่ามือนะครับเนี่ยใส่เนี่ย ใส่ขวดขวดเล็กขวดใหญ่ใส่ได้หมดครับเนี่ย แล้วเราก็เอาใส่ไอ้เบกกิ้งโซดานิดพอประมาณแล้วก็น้ำ ให้มันเต็มขวดนี้เลยนะ หั่นให้พอดีพอดี ให้มันเต็มขวดเลย มีขวดเล็กขวดใหญ่ใส่ได้หมดอะ เก็บไว้ได้นานครับ กลิ่นหอมด้วย กลิ่นหอมมะนาว น้ำยาสารพัดประโยชน์ เราไม่ต้องปิดฝามันแน่นนะครับแบบ หลวมๆไม่งั้นมันจะระเบิด เอาไปวางไว้ที่ร่ม หั่นเป็นชิ้นพอประมาณเนี่ย หอม อยู่ที่ไหนบ้านสวนใต้ ก็ตามด้วยโซดา เบกกิ้งโซดา มีน้ำ ใส่แค่2อย่างพอ3อย่าง มะนาวมันไม่หมดเยอะเลย เก็บมาตะกร้าเลย เก็บมาตะกร้าหนึ่งเลยเนี่ย อีกหน่อยจะไปทำไอ้ตะไคร้หอม นี่ทำให้มันหมดไปเลย ให้ได้อีกขวดหนึ่ง หมดแล้วค่อยทำใหม่ เนี่ย พอประมาณแล้วนะ ใส่ขวดเล็กได้อะ ถ้าใหญ่ไปมันก็ใส่ไม่ได้เนี่ยแต่ขนาดนี้ใส่ได้ ใส่แค่เต็มพอ น้ำยาสารพัดประโยชน์ มะนาว มีอะไรก็ทำได้ครับได้หมดอะ มะนาวมะกรูด แต่ที่บ้านมะนาวเยอะ ทิ้งเปล่าๆ ประหยัดต้นทุน ประหยัดต้นทุน ต้องทำใช้เอง คุณย่าไม่สบาย จะเป็นลม โอ้เสร็จแล้ว แล้วคอยดูขั้นตอนต่อไปตอนที่มันเป็นแล้วอะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง 5 ถึง 7 วันจะเอามาให้ดู ทำให้มันเต็มมาใส่ให้มันเต็ม เหลืออีกแล้วเนี่ย โอ้ เยิ้มเลย หลายขวดอะ เอาแค่นี้พอ 6 ขวด 6 ขวด น้ำยาสารพัดประโยชน์ ล้างถ้วยล้างจานซักเสื้อผ้าได้ ถูบ้านถูช่อง กินไม่ได้นะครับ โอ้โหพอดีเลยเนี่ย กลิ่นหอมมากเลย โอเค